พอมันจบไปแล้ว ความรู้สึกของคนที่เคยสัมผัส โรงหนังแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากที่เธอปิดตัวไป ช่วงนั้นเนี่ย
คือบังเอิญมันก็เฟดลงไปด้วยกันหมดเพราะว่า พอโรงหนังก็เริ่มแล้วก็ ร้านรวงแถวนี้หลังจาก ฐานะเดี๋ยวไม่ก็ขยับขยาย แล้วก็เลยแถวนี้ก็เลยบ้าน ร้างเยอะ เพราะว่าเจ้าของเดิมก็ย้ายออกไปอยู่โซน
เป็นศูนย์รวมเลยแหละ
บ้านหลังนี้ก็ 100 กว่าปีแล้วนะครับ
เป็นศูนย์รวม
อย่างร้านเตี๋ยวว่าโตนี่เมื่อก่อนขายเป็นร้านเดียวในยโสนะที่ขายพวกเกี่ยวกับปศุสัตว์ยา
ครับ
อาหารสัตว์ แล้วก็ขายพวกวัสดุที่ใช้ในการแสดงหมอลำน่ะที่ใช้ตัดเย็บชุดหมอลำ
ครับ
ใช่ พวกกอง
กลองกีตาร์
แต่ว่าพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตคือเจ็ดน้อยเลย
ใช่
ที่ยังมีชีวิตอยู่
คือมันก็ยังบอกเล่า
ใช่
มัน
ของที่ขายนี่
ครับ
ถ้านับประเภทนะแมคโครโลตัสยังน้อยกว่า
ครับ
เมื่อก่อนบั้งไฟ ทั้งจังหวัดต้องมาซื้อกระดาษกับดินประสิว
กระดาษตังโข
กระดาษที่ใช้แต่ง อย่างสมัยก่อนบั้งไฟเขาตกแต่งนี่กระดาษใช้แต่งจะมีสีทอง
ครับ
ใช้กับสีเขียวกับสีแดงสีน้ำเงินบ้างเนี่ย
แต่คู่สีเขาเนาะ
แต่ปีหนึ่งผมตามเตี่ยเข้าไปคุ้มพิทักษ์ชนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เตี่ยไปช่างเขาสอนปักลายบั้งไฟเสร็จแล้วก็ เตี่ยก็มาจับคู่กระดาษลองปักลายสีคู่ไหนจะแมทกันสุดแล้วก็ได้สีทองกับสีเม็ดมะขามสีคน แต่ว่าอันนี้สวยสุดเอาไปเสนอช่าง
ครับ
พอช่างพักชนทำปีนั้นแล้วได้ผลหลังจากนั้นต้องไปประกวดต้องสีทอง สีคู่นี้เท่านั้นแล้ว
ซึ่งเป็นที่มาที่เราเห็นว่ามันจะเป็นสีทองกับสีเม็ดมะขาม
ใช่
ที่เวลาเห็นถ้าเป็นบั้งไฟโบราณเวลาเขาตกแต่งเขาจะใช้สี
ใช่ ใช่ พอตรงนั้นเสร็จไม่ว่าสารคามศรีสะเกษอำนาจเจริญต้องมาเอากระดาษที่นี่นะครับ
ครับ แล้วทุกวันนี้ยังมี
ไม่มีแล้ว
ไหมครับ
มันเหลือแต่สีทอง ส่วนไอ้สีเม็ดมะขามก็เริ่ม
เขาเริ่มผลิต
เรารับรู้ได้ถึงความสุข
ความสุข
ก่อนเนาะ
ใช่
ของบรรยากาศ ว่าไม่ รู้สึกว่ามันทำให้
ย้อนหลัง
ยัง